สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ชีเพ็ญ ก็ได้ออกไปข้างนอก กับเพื่อนๆ แม่ชีด้วยกัน และพระอาจารย์กำลังจะหาสถานที่ที่เหมาะๆสำหรับนั่งสมาธิ นั่งวิปัสสนา ธรรมชาติ เราออกไปนั่งสมาธิทำสมาธิและเดินจงกรม นอกสถานที่กันค่ะ ได้หอบอาสนะหรือที่นั่งไปด้วย เพราะว่า หินทั้งเย็นทั้งแข็ง เราก็ หอบไปคนละอันค่ะเพื่อนๆ ไปรับธรรมชาติและบรรยากาศเป็นใจ น่าเดินมากเลยค่ะ ออกไปนอกวัด เปิดหูเปิดตาดูธรรมชาติ และนี่ก็เป็นแม่น้ำ เราเห็นสถานที่มันสวยมาก แต่พอเดินไป เห็นคนตกปลาอยู่สองคนค่ะ พระอาจารย์เลยบอกว่าเรานั่งที่นี่ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ได้ปลาค่ะ เกิดเราแผ่เมตตาไป ปลามันได้บุญแล้วมันก็ไม่มากินเบ็ดเขา มันอาจจะขัดกับอาชีพของเขา เราก็ เลยไปที่อื่นต่อค่ะ สวยมากเลยค่ะ อย่างน้อยก็ได้ถ่ายธรรมชาติ ให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ประเทศนอร์เวย์สวยไม่แพ้ประเทศไทยเลยค่ะ และนี่เราก็ หอบอาสนะไปค่ะ เราก็เดินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหาที่ที่เหมาะสมค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามค่ะ
เขื่อนทำไฟฟ้าอีกที่หนึ่งของประเทศนอร์เวย์ค่ะ อันนี้เป็นเขื่อนเล็กๆค่ะ เขื่อนทำไฟฟ้ามีอยู่หลายที่ อันนี้เป็นเขื่อนส่วนหนึ่ง ของนอร์เวย์ค่ะ เล็กๆค่ะ